ก่อนนะ เดี๋ยวขับรถไปก่อนนะขับรถไปเรียกก่อนนะวิโบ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 คุณหมอเพชร มีคนปวดท้องค่ะ ช่วยหน่อยค่ะช่วยหน่อยคุณหมอ
ปวดท้อง
วัดไข้ดูซิมีไข้ไหมวัดไข้ก่อนอ๋อ ไม่มีค่ะ
เองกัน
มีไหมลูกมีไหม
ไม่มี
ไม่มี
ดีครับ
อืมอืม
ลูกบี
โอ้ยเบบี้ออกเหรอ อ๋อ
อยากให้เป็นคุณหมอคะคุณหมอใครกัน
คุณ <laughs> คุณหมอคะอ่าวัดไข้ก่อนวัดไข้หน่อยวัดไข้หน่อยวัดไข้หน่อยค่ะ คุณหมอพลอยวัดไข้ก่อน
ใช่สบายไม่เลย
ไม่สบายหรือเปล่าวัดไข้ก่อนวัดไข้หน่อยค่ะปั๊มหัวใจได้ไหมคุณหมอ
ร้อน
อืม เออ <laughs> หอมพอ
เดี๋ยวคุณ
จ๋า
พอไม่ออกใจกันนะ
ค่ะ
ดูบีบี
อืมอุ้ย อุ้ยลูกเบบีน่ารักมากเลยลูกน่ารักจังเลย
แล้วหัวรู้ดีลูก
เนื้อความมันมาจมหัวดูโอ้ยน่ารักมาก <laughs> หนูอยากได้ไหม
อยากได้
หนูเรียกน้องมาเลย
น้อง
น้องกลับมาหาพี่พลอยพี่พลอยหน่อย
พลอยอยากได้
อืมน้องมาหาพี่พลอยหน่อยน้องเพชรหน่อย
ทำไมน้องไม่มีดูนี่น้องไม่มีน้องไม่ไปไหนเลย
อืม เหรอน้องไม่ไปไหนเลยเหรอลูก โอ้ยหยับ <laughs> ใหญ่
แต่มันขึ้นไม่ได้
เออ
แต่มันขึ้นไม่ได้หรอก
เออมันขึ้นไม่ได้มันสูงมันไม่ใช่ของเด็กไง
ไม่ แต่คุณอ้วนด้วยนะ
อืม
อย่าพอขึ้นเรื่องนี้ไง
โอ้พลอยพลอยขึ้นได้เหรอ
ขึ้นได้
ว้าวแล้วแล้วพี่พลอยทำไมขึ้นได้ล่ะลูกแล้วทำไมหนูขึ้นไม่ได้ล่ะลูก ตื่นเช้าเลยค่ะวันนี้ หมอหมอแอบหอมแก้มคนป่วยใช่ค่ะ
แต่มาได้โปะมา
จ๋า ทำอะไรคะ
อย่าอย่าอย่าหนอมาเข้า แต่แต่มันกดไม่ได้เป็นอ่ะ
เหรอ
แต่แต่กดไม่ได้เป็น
เออยายกดไม่ได้เหมือนกัน
กดไม่ได้เหมือนกัน
ค่ะยายก็กดไม่ได้ยายทำไม่เป็นค่ะ
พี่เดี๋ยวพี่กดให้
อืมไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวมันไปไกลๆเลยยายกลัวมากลับมากลับมา
ไม่ไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องไปเล่น ยายกลัว
พี่อยู่นี่
เอามามาใส่รองเท้าออกไปข้างนอกกันตาเรียกแล้วนู่น ไปไปร้องเพลงตรงนั้นกันเนาะ มา
แต่หนู
อันนี้อันนี้ยาคุณตาไปเก็บไว้ลูกเอาไปเก็บไว้เอาเก็บไว้นะคะ อืมมา
ลุงแล้วค่ะอาจารย์นะแต่แต่แต่หนูไม่ทำเลย
ค่ะ อืม
ทำไมถึงเออทำยา
อืมอืมโอ้โอ้โอ้ฉีดน้ำหอมโอ้โหโอ้โห โอ้โหฉีดโอ้ ฉีดหน้าผากโอ้ฉีดแขนโอ้โหทาทาเลยทาถูดเลย โอ้ทาตูดป้อม พี่พลอยโอ้โหโอ้โหทาทุกที่เลย